สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆแดดๆเปรี้ยงๆเช้าๆจริงๆบ่เช้าปานใดดอก 7 โมงกว่าละ พอดีคุณแม่อยากกินผัดผักบุ้งผักบุ้ง ผักบุ้งนี่โรงเรือนเฮ็ดไว้ก็มุ่นเบิดแล้วล่ะ โอ้ ห่างเบิดโรงเรือน หลังจากพายุมาก็มีช่วงลม ฝนลมแดดลมตกพู้นน่ะ ยังเป็นหยัง เอาสิมาเก็บผักบุ้งให้ยายไปผัดว่าซั่น อยากผัดผักบุ้ง เอา ยังคือเป็นแสบๆเนาะมันเข้ามา หมดบ่โอ้โอยหมดกับพวกโอยหมด เอานี่ผักบุ้งเป็นหนาเป็นตาอยู่ เอ้จัดการให้เพิ่นดู อยากก็จัดไปตัว เอาหาตัวงามๆเนาะไป สาวเลยนี่ วันนี้หดอยู่มื้อนี้ละเดี๋ยวว่าจะมาหดอยู่เพอฝนบ่ตกแล้วบาดแล้งแล้ว เอาขาดเฉยโอ้ เอาเก็บผักบุ้งก่อนพี่น้องเฮาบาด ถอนตัวหรือสิดึงเอาวะตัดเอาวะ เอาเฮาเก็บผักบุ้งให้ยายก่อน คือจังได๋มาอยากผัดผักบุ้งสิผัดเองว่าซั่นผัดเองก็จัดให้แนวว่าอยากเนาะจังได๋ซั่นน่ะ เอาไปซื้อผู้หนึงก็พอกำลังไปซื้อซอสให้อยู่ ถอนเล็งเลยนี่ผักบุ้งงามๆกำลังงามงามเป็นบางส่วนดอกวะบ่ได้งามเบิดส่วนมันงามก็งามส่วนมันน้อยๆหย่อมๆจังซี้เป็นหย่อมอยู่ ดินมันทลายลงแล้วมันเสามันหักแล้วเอาม่วนแหน่ใหญ่ๆแก่ๆเนี่ยตัวใดอ่อนตัวใดแก่ต้นมันจั่งซี้ก็เลยเอาเลยตัวผักบุ้งของเราไปมื้อนี้ EP นี้พายายหนูผัดผักบุ้งถอนลาวเลยบ่ต้องเว้ากันยังมากมายพอละมั้งกินผู้เดียวเวลาผัดบ่เบิดอีกดินก็เริ่มแห้งแล้วโอเคพอส่ำนี้เหลือเฟือเจอกันกับผัดผักบุ้งเมนูของยายหนูโอเคจ้าจวดหลังจากเรา เตรียมผักแล้ว นี่ เจ้าของเมนูก็จ่อแล้ว ไปยังบาด ผักบุ้ง ไปยัง เอากระเทียมใส่ว่าซั่น เอาจัดให้เพิ่น เมนูนี่มา เนี่ยเบิดกระเทียมต้องบักหลาย เอาลงเด้อ ปึ๊บ เจียว ใส่กระเทียมเจียว โอ้ ยังอีกบาด ผักบุ้งบ่ เทจวดกระเทียมลงไป โอ้ ผักบุ้งลงไป จวด ใส่เข้าไปว่าซั่น นี่ เอายังเฮ็ดกินโลดพี่น้อง นี่เรียบร้อย เฮ็ดเองเด้มื้อนี้ยายเนาะ แม่ครัวจัดเองเลยมื้อนี้ บ่ว่ากัน ว่าแต่เฮ็ดกิน นานๆ ของ นานที่เรา ผัดแล้วครับ ฝาปิด อันนี้ไข่ โอ้ ออกแล้ว เป็นไง อันไหนละวะ เอา เอา เฮ็ดเบิ่ง เบิ่ง เอา ใส่เอา ลุย กูเองเด้ ลุย ลงไป โอ้ ใส่ไข่พี่น้อง จวด ผัด เอาหยังใส่บาดนี่ ซอสน้ำตาล ใส่น้ำตาลพี่น้อง โอ้ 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 คุลักคุเลแหน่จักหน่อย บ่ได้เตรียมการ <laughs> หม้อก็ลุยกันเลย ว่าแต่เว้าขึ้นก็ได้ หยิบมา ใส่ซีอิ๊วครับ ซีอิ๊วขาว นี่ บ่ออกบ่ เป็นจั่งใด ปึ๊บลงไป ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่เลย โอ้ หลายปานนั้นบ่ นี่ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลแค่นั้นละ แล้วก็น้ำมันเล็กน้อย ใส่เพราะมันมีกลิ่นซื่อๆ ใส่หลายก็บ่ได้ แล้วก็ผัดเรา เราอยาก เมนูของเรา คุยกันบางเช้า คุยกันบางออกจากห้องน้ำก็ยองเลย
สิมาผัดข้าวกิน
ฮะ มื้ออื่นสิมาผัดข้าว โอเค ตัวนี้เป็นจั่งใด โอเคหรือยัง เรียบร้อย ไป จัดการให้ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเมนูเพิ่น ของยายหนู ผัดเอง เฮ็ดเอง กินเองว่าซั่น นักเลงพอ โอ้ย กระเทียมเป็นใหม่ แต่ว่าก็โอเคพอดี ใหม่ๆ นี่กระเทียมเราก็เอาไปผัดผักบุ้ง ก็ปลูกเองละ ปลูกถิ่มไว้ตั้งเฮิงแล้วบ่ได้หัวซา อ่ะ แตดแตดไปแล้วพุ่น เดินรอล่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวจัดการเสิร์ฟเพิ่นมานี่ ผัดเองแต่เช้าเลย หอมน่ากินทีเดียวเชียว เสิร์ฟข้าว ข้าวสวยร้อนๆ ข้าวเจ้าฮ้อนๆ ไป ใส่กับเราบัด อ่ะ นี่เลยจ้า ผัดผักบุ้ง ร้อนใหม่ๆ เราอยาก เราเลย เส้นดีแต่ว่า โอ้ ตักก็บ่ได้ มันเส้นเหนียว อ่ะ ตักก่อนซะนะ โอ้ย อ่ะ เรียบร้อย โคตร สมุนบอก หอมจัง โอ้ หอมจัง เรียบร้อย ผัดผักบุ้งเพิ่น นี่ เป็นตาแซ่บเพิ่นอยู่ อ่ะ ไป ให้เพิ่นกินหวานนี่ ผัดผักบุ้งมาแล้วจ้า ผัดเองกินเอง นักเลงพอ อ่ะ ว่าแต่อยากก็เฮ็ดกินบ่ผิดดอก วัตถุดิบบ้านๆ ซอยเองเลย คัก เออ เป็นไง ก็บ่เค็ม พอดี ชิมเบิ่งอยู่ เออ นัวๆ เออ ออกนัวๆ ออกอันนี้อยู่ บ่ได้ใส่หยัง ใส่แต่อันนี้ ซีอิ๊วนั่นน่ะ นัวแล้ว ก็เหมาะกันนั่นล่ะกับผัดอันนี้ เอา พีนี้ก็จบไป ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตาม ฝากคอมเมนต์ อ่ะ โอเคครับพี่น้อง ผัดผักบุ้งยายหนูก็จบไป ก็จะประมาณนี้ครับผม แล้วกินแซ่บๆ จ้า